นี่ครับ ผมจะมาสอน วิธีการ สร้างปืนใหญ่ครับ เอาก็ 5 บล็อกก็พอ 1 2 3 4 5นะครับนี่ลูกหนึ่งนะ ถ้าเอา 6 อันมันจะแรงเกินนะครับมันบุ้งไปโน่นจนไม่เห็นลูก นะ นะครับโอ้ยิงก่อน ดูนะดูนะ มันไม่ตกแล้วเพราะว่า ครับเริ่มสร้าง เลย อย่างแรกมีตน อุตบล็อก แล้วก็ ปุ่มกด นี่ครับ กดน้ำ นะครับเริ่มเลย ยาวแค่ไหนแล้วแต่คุณครับ สองอันนะครับ อันนี้ตั้งแต่ผมทำตั้งแต่ 2558 นะครับ ครับ สิ่งที่ต้องนะ หรือคุณไม่ก็ได้คุณจะเต็มก็ได้แล้วแต่คุณนะครับคุณ ตอนยาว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 เลย แล้วตรงนี้ครึ่งนะไม่ต้องให้มันสุดตรงนี้ครับไม่ได้ครับต้องให้เหลือตรงนี้นะครับ ครับเหลือ นี่ คุณก็จะตกแต่งก็ได้ครับตรงนี้ก็ตกแต่ง เพื่อเป็นพื้นสำรองครับ ครับ นี่ก็คือที่นั่งครับนั่งยิงเลย นั่งยืนอย่างเงี้ย ก็ได้กดปุ่มข้างซ้ายก่อนนะครับ กดเสร็จแล้วครับแล้วก็ยิงเข้าไปเลยนี่ ปุ่มไปนู่นแล้วนู่นนะ นี่ครับขอบคุณครับนี่ครับ คือสร้างนะปืนสองบอกนะครับ นี่ กดติดตามไม่ได้ถ้ามา กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็